คุณเปิดฐานดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีใหม่นี้ค่ะ ในรอบอายุปัจจุบันกับอาจารย์ เพียงท่านละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณได้รับค่ะ หนึ่งเลยนะคะ คุณได้รับฐานดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรัก และเรื่องเด่นๆที่พบในรอบอายุปัจจุบัน ติดต่อได้ใน ไลน์ แอด duangpayakorn นะคะ เพียงท่านละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเน้นย้ำค่ะ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรืออาจารย์จันนะคะ จากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงเดือนมกราคมนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม และสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ หรือว่าเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ก่อนอื่นเลยขอให้ชาวราศีพฤษภค่ะ ตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีค่ะ สาม นะคะ สี่ ค่ะ ห้า หก เจ็ด นะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ สิบสอง ครบแล้วค่ะ การทำนายแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภท่านใด หากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามาค่ะ ที่ ไลน์ แอด duangpayakorn นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ โอเค ช่วงนี้นะคะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนซ้ำได้ตลอด ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ อาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจ แล้วก็เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงนะคะ บางท่านก็สอบถามเข้ามาไม่มีพื้นฐานเรียนได้ไหมเรียนได้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ บางท่านนะคะ ก็กำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริม หรือว่าอาชีพหลักเพิ่มเติมรายได้จากที่คุณมีที่สามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ ทำที่บ้านก็ได้ เพราะฉะนั้นคอร์สไพ่ออนไลน์ค่ะ คุณสามารถเรียนรู้ และสามารถที่จะช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาที่ ไลน์ แอด duangpayakorn ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภค่ะ ในช่วงเดือนมกราคมวันที่ สิบหก มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นแบบไหนอย่างไร ชาวราศีพฤษภค่ะ เขาเป็นชาวธาตุดินนะ ดินก็คือหนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็นนะคะ ทำอะไรทำแบบช้าๆใจเย็นๆ และด้วยความเป็นไพ่ประจำตัวชาวราศีพฤษภคือไพ่พระนะคะ ไพ่พระไพ่บาทหลวง เพราะฉะนั้นค่ะ จะสังเกตว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือคน มีจิตใจดีใจเย็นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีองค์ความรู้ต่างๆ มากมายเก่งรอบด้านเก่งรอบตัว และพร้อมที่จะแบ่งปันความรู้เหล่านั้นช่วยเหลือทุกคนที่อยู่รอบข้างเสมอ เป็นคนที่มี เรียกว่าเป็นคนที่มีทักษะของการใช้คำพูดได้เป็นอย่างดีใจเย็นนะคะก็พร้อมจะแบ่งปันช่วยเหลือคนที่อยู่ใกล้ชิดใครต้องการความช่วยเหลือเมื่อนึกถึงชาวราศีพฤษภค่ะเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือแบ่งปันเสมอนะคะได้เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่ สิบหก มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรค่ะตัวตนของคุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่คุณกำลังมองการไกลกำลังมองสิ่งต่างๆกับการกระทำการงานหรือทุกอย่างที่อยู่รอบตัวว่าควรไปทิศทางแบบไหนอย่างไรเพื่อก่อเกิดในเรื่องของรายรับรายได้วางแผนมองการไกลวางวางเกมมาพูดง่ายๆว่าจะทำอะไรจะทำแบบไหนจะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดในเรื่องของรายรับรายได้เข้ามาในทิศทางในดวงชะตาของคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะในตำแหน่งเดียวกันค่ะดวงชะตาเรื่องของการงานการกระทำคุณได้ไพ่วงล้อสมบัติเป็นไพ่ที่ดีค่ะเป็นไพ่โชคดีเป็นไพ่มีโชคนะโดยเฉพาะโชคด้านการงานจะเข้ามาแบบ มันมาแบบเป็นจังหวะอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะมีโชคในเรื่องของการงานหรือมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการกระทำและเข้ามาในเวลานี้อาจจะหมายถึงโชคลาภได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่เรียกได้ว่าเป็นโชคดีๆกับตัวคุณดีกว่าค่ะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเพราะว่าหากว่าคุณนะก่อนหน้านี้หากตัวคุณเป็นคนคิดดีปรารถนาดีหวังดีกับผู้อื่นมาโดยตลอดและเป็นคนที่มีวาจาดีชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันตามฐานของคุณนะตามฐานการเป็นไพ่ประจำตัวคุณที่เป็นไพ่ยูโรแพนไพ่พระนะคิดดีทำดีเป็นที่ตั้งนั่นหมายถึงว่าคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาเช่นกันนะคะโชคชะตาเริ่มเปิดทางให้กับตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจะมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นตัดสินใจครั้งสำคัญในเรื่องของการงานการกระทำที่จะเกิดขึ้นนะคะมีอะไรคือคุณได้มีโอกาสมีคนหยิบยื่นข้อเสนอโอกาสบางอย่างมาให้กับคุณคุณก็เลยอยู่ในช่วงการตัดสินใจบางอย่างเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะที่ที่ควรระมัดระวังนะคือเรื่องของอารมณ์ เพราะไพ่ห้าถ้วยอย่างตำแหน่งความสำเร็จมันมีสองด้านเลยนะคะบางครั้งเนี่ยคุณมักจะเฝ้าวนเวียนอยู่กับความรู้สึกเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นที่ไม่สบายใจที่ทุกข์ใจที่กังวลใจที่เสียใจ จนทำให้คุณมองไม่เห็นเลยค่ะว่าคุณจะไปทิศทางไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นหยุดเจ้าอารมณ์เหล่านี้เลยค่ะความทุกข์ใจและมองแต่ถ้วยล้มเปิดใจเรียนรู้ค่ะรับฟังโอกาสหรือว่าดูข้อเสนอต่างๆที่มีผู้หยิบยื่นให้กับคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะทำให้คุณเริ่มมองเห็นโชคดีๆที่จะเกิดขึ้นในการงานการกระทำของคุณได้และน่าจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราดูเรื่องของรายรับรายได้นะคะตำแหน่งรายรับรายได้ของคุณก็ได้เก้าไม้เท้าต้องบอกนะคะว่า ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยากทำหลายอย่างนะมันมีมันมีอะไรมากมายที่คุณอยากทำปรารถนาลงมือทำแต่การเงินหรือรายรับเนี่ยมันยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นค่ะจัดลำดับหน่อยค่ะว่าคุณควรทำอะไรแบบไหนอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อที่ว่าทิศทางในเรื่องของรายรับรายได้จะได้มีเข้ามาตามลำดับตามสเต็ปที่คุณได้วางไว้ด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า รายรับกับรายจ่ายไม่สมดุลกันนะคะเพราะรายจ่ายคุณเป็นห้าดาบคุณลังเลอยู่แล้วจะจะจ่ายอะไรคือจะจ่ายอะไรออกไปแต่ละทีเนี่ยคุณก็กังวลกลัวว่าจะหมดกลัวว่าจะไม่มีมีความลังเลกับรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นมีความลังเลกับการที่จะกินอยู่การที่จะใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันเพราะฉะนั้นค่ะมันเลยเป็นความรู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดีเพราะฉะนั้นจัดรับคือทำบัญชีก็ได้นะคะดูที่ว่าคุณควรจะไปทิศทางไหนในเรื่องของรายรับรายได้นะคะเพราะมีไพ่เก้าไม้เท้าคุณลองมองดูก่อนค่ะว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างที่ก่อเกิดในเรื่องของรายรับรายได้เพราะบางครั้งเนี่ยรายรับรายได้เนี่ยจากช่องทางนึงเนี่ยมันอาจจะถูกปิดกั้นด้วยสถานการณ์ต่างๆแต่มันจะมีอีกหลายช่องทางที่คุณสามารถทำมันได้ คุณก็เพียงแค่ลงมือทำและนั่นก็ยึดสามารถที่จะยึดเป็นหลักให้ตัวคุณได้เพื่อจะก่อเกิดการเงินหรือมีรายรับเข้ามาและจะเป็นการเปิดโอกาสในช่องทางบางอย่างหนึ่งถ้วยมาค่ะหนึ่งถ้วยคือหมายถึงโอกาสที่ดีการเริ่มต้นที่ดีที่จะมีคนหยิบยื่นข้อเสนอโอกาสบางอย่างมาให้กับคุณเพียงแค่คุณเปิดใจหน่อยเพราะตอนนี้คุณยังคงเฝ้าวนเวียนอยู่กับความรู้สึกไม่ดีความทุกข์ใจจนทำให้คุณมองไม่เห็นโอกาสที่ดีที่มันเกิดขึ้นหรือมีเข้ามาหรือมีคนหยิบยื่นมาให้ตั้งสตินะคะแล้วก็หยุดคิดเรื่องที่ไม่สบายใจเพราะว่าความกังวลใจมันอยู่อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม มันอยู่ในตำแหน่งแบบคิดจะลงทุนคือไม่ต้องลงทุนเลยนะคะแต่ลองนิ่งๆสักพักหนึ่งแล้วลองดูค่ะว่าในแต่ละอย่างเนี่ยมันมีทิศทางอะไรเข้ามาบ้างมีใครบ้างที่หยิบยื่นข้อเสนอโอกาสบางอย่างให้กับคุณแล้วคุณได้ตอบตกลงหรือว่าโอบรับไว้แล้วหรือยังนะคะเพราะเมื่อคุณมีความคิดมากกังวลใจอยู่เยอะไม่สบายใจอยู่เยอะมันอาจจะทำให้คุณมองไม่เห็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณเลยก็ได้แต่คุณลองหยุดนิ่งดูสักพักหนึ่งและลองเขียนจัดลำดับออกมาค่ะว่าเราทำอะไรได้บ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะบางทีบางอย่างนะตอนนี้สถานการณ์มันทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเรายังมีอย่างอื่นที่ทำได้นะคะมันมีหลายคนนะคะที่เขาทำแบบนี้ได้เราก็ลองทำดูท่านเองเพื่อที่ว่าจะได้เกิดผลลัพธ์และเราก็ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับตัวเราเท่านั้นเองค่ะคุณก็จะเกิดโอกาสช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการงานที่ดีเห็นไหมคะวงล้อสมบัติมายึดหลักการคิดดีคิดในเรื่องดีๆก็จะดึงดูดในเรื่องดีๆมันเป็นกฎแรงดึงดูดด้วยนะคะคิดดีปรารถนาดีดึงดูดเรื่องดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตด้วยเช่นกันเรามาดูเรื่องของความรักกันนะคะคนรักคนคนที่มีคู่ค่ะคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้านั่นหมายถึงว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้เป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันเป็นการ support ดูแลกันทำให้มีความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะในขณะเดียวกันคนโสดคิดมากกังวลใจเพราะฉะนั้นหยุดคิดค่ะไปลงมือทำเรื่องงานก่อนเรื่องความรักไม่โดดเด่นเดี๋ยวค่อยว่ากันในเดือนหน้าดีกว่าค่ะสำหรับคนโสดนะคะความรักไม่โดดเด่นนะคะต่อไปเรามาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือว่าสิ่งที่มันจะเป็นอุปสรรคติดขัดค่ะ สิ่งติดขัดก่อนละกันนะเพราะว่ามีไพ่สองไม้เท้าตัวตำแหน่งอุปสรรคบางครั้งค่ะเราวางแผนเยอะจนไม่ได้ลงมือทำไงคิดเยอะวางแผนเยอะคิดเยอะวางแผนเยอะแต่ไม่ได้ลงมือทำคุณเพิ่มเติมเข้าไปละกันค่ะว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการวางแผนเตรียมการขอให้คุณทำทันทีด้วยอย่าคิดอย่างเดียวอย่าวางแผนอย่างเดียวเพราะมันไม่เกิดประโยชน์นะคะลงมือทำด้วยก็จะเกิดผลลัพธ์ในขณะเดียวกันจะมีคนให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะมีคนให้คำปรึกษาช่วยเหลือคุณแบบลับๆอาจจะไม่เปิดเผยหรืออาจจะเป็นคนคอยสนับสนุนให้กำลังใจคุณอยู่แบบลับๆไม่เปิดเผยหรือตัวคุณเองอาจจะรู้ว่าเขาคือใครแต่ไม่สามารถบอกใครได้ก็ก็ได้นะคะ จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีเขาจะให้คำแนะนำหรือว่า บอกคุณว่าคุณควรไปแบบไหนอย่างไรเพื่อเกิดความสำเร็จให้มากที่สุดในเรื่องของเนื้องานหรืออาการกระทำที่จะเกิดขึ้นในสถานการณ์ตอนนี้นะคะส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยระวังเรื่องของความคิดอย่างเดียวค่ะความคิดความกังวลใจหรือความคิดมากทั้งหลายนะคะอาจส่งผลให้คุณกลายเป็นโรคเครียดนะโรคคิดมากโรคนอนไม่หลับโรคกังวลใจโรคไมเกรนโรคปวดหัวกังวลเนี่ยค่ะนี่มันคือโรคที่เป็นผลมาจากการคิดเยอะคิดมากเพราะฉะนั้นต้องกลับมาอยู่กับตัวเองที่อาจารย์บอกนะกลับมาอยู่ตัวเองแล้วก็ลองดูค่ะว่ามีโอกาสข้อเสนอโอกาสดีๆอะไรบ้างที่มีผู้หยิบยื่นมาให้แล้วก็หยุดกังวลใจกับเรื่องในอดีตที่มันทำให้เราไม่สบายใจหรือความผิดพลาดอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะวางแผนก็ต้องลงมือทำด้วยนี่คือทิศทางนะคะที่ชาวราศีพฤษภสามารถนำไปลงมือปฏิบัติได้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะและนี่คำทำนายของชาวราศีพฤษภค่ะก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปนะคะให้คนที่คุณรักและกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ ค่ะ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์น่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อะฮะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืมอืมๆ ๆ เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จ เริ่มต้นเรื่องการเงิน หรือเริ่มต้นการลงทุน เริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลม ทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่า คุณฟังนะคะ เลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะ แถวบนหก แถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่าย เห็นหน้าไพ่ชัดเจน แล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วย ถูกปะ?